ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก สามสิบ กายคตาสติ ทำให้ได้อะไรบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอย่างหนึ่งที่เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสังเวช เพื่อประโยชน์อันใหญ่ เพื่อความปลอดโปร่งจากโยคะอันใหญ่ เพื่อสติสัมปชัญญะ เพื่อได้ญาณทัศนะ ความเห็นด้วยญาณคือความรู้ภายใน เพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชชา ความรู้ และวิมุตติ ความหลุดพ้น ธรรมอย่างหนึ่งเป็นไฉน ธรรมอย่างหนึ่งคือกายคตาสติ สติอันไปในกาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอย่างหนึ่งนี้แลที่เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสังเวช เพื่อประโยชน์อันใหญ่ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชชาและวิมุตติ